ตอนที่ 6 สัมภเวสีมะกับท่านเจ้าที่ วันนี้ผมตั้งใจจะเขียนให้ได้2เรื่อง เพราะเห็นว่ามีเพื่อนๆสนใจติดตามตอนต่อไปอยู่ เรื่องของมะก็จะดำเนินไปตามไดอารี่ที่ผมบันทึกและคัดย่อมาเพียงบางส่วน แต่บางครั้งอาจไม่ได้เรียงลำดับเหตุการณ์เท่าไหร่นัก เพราะผมเขียนตามถนัดมากกว่า เอาว่าอ่านง่ายเข้าใจชัดเจนพอแล้ว บ้านที่พัทยาที่ผมอยู่นั้น ไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิ และอยู่มาร่วม7ปี ในบ้านจะร้อนระอุซึ่งมารู้ทีหลัง มะเขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งศาล ขณะนั้นเป็นช่วงที่ผมก็เริ่มได้อานิสงส์ของบุญที่ผมพยายามสะสม ตั้งแต่ได้เรียนรู้จากแม่ชีใหญ่ และในภายหลังผมก็ต้องบอกขายบ้านหลังนี้ บ่ายวันหนึ่ง ผมขับรถไปเที่ยวที่สัตหีบ ในช่องแสมสาร ที่นั่นมีรีสอร์ทชื่อธิดาทิพย์รีสอร์ท เจ้าของเป็นเพื่อนผมที่สนิทสนมกันจนต้องบอกว่าเปรียบเสมือนบ้านของผมหลังที่สอง นนท์ก็เคยเจอของดีที่นี่เหมือนกัน แต่ไว้เล่าวันหลังมันน่ากลัวสักหน่อย ระหว่างทางขากลับ ผมผ่านชุมชนบางเสร่ จุดที่ วันเดือนปีไม่เคยคิดอยากจะเลี้ยวรถเข้าไป ในชุมชนนี้ ผ่านเป็นร้อยครั้งก็ไม่สน แต่ไฉนวันนี้แปลก ในขณะที่ขับรถถึงไฟแดงบางเสร่ ผมกับนนท์ต่างก็หันหน้ามามองกันแบบเออๆ อยู่ๆเราสองคนก็พูดพร้อมกันว่าให้เลี้ยวเข้ามาดูข้างใน เหมือนอะไรดลจิตของเราอย่างผิดปกติจริงๆครับ พอเข้ามาได้ราว500เมตร อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรให้ผมจอดรถอยู่หน้าอาคารพาณิชย์3ชั้นที่เพิ่งสร้างเสร็จ เรามองอาคารนี้ด้วยความงุนงง เหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเอง แต่แล้วเราก็เดินเข้าไปถามในสำนักงาน ปรากฏว่ามีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง แต่เอ๊ะ นี่เราไม่ได้แวะมาดูตึกหาทำเลอะไรสักหน่อย เราแค่มาเที่ยว แต่ทำไมเราจึงต้องเดินไปถามเขา โอ้ย งงนะครับ เราขอดูภายในตึก และเกิดความชื่นชอบอย่างจับใจ ด้วยเหตุผลที่ไม่มีเหตุผล ผมมีเงินในบัญชีเพียง 20,000 บาท แต่ตึกราคา 3.4 ล้าน อย่านึกเลยว่าจะได้มาครอบครอง แต่เหมือนอะไรบางอย่างที่วางทางให้เราเดินรอไว้แล้ว กลับมาบ้าน ผมถามมะว่า เข้าไปในตึกหรือเปล่า เขาบอกว่า เข้าไป ถามว่าเห็นอะไรไหม เขาตอบว่า เห็น เขาบอกว่าเจ้าที่ที่นี่แรงมาก ถ้าหนิงซื้อที่นี่ได้ มะขอให้หนิงตั้งศาลและทำบุญบ้านด้วย เชิญท่านเจ้าที่ให้ขึ้นมาอยู่กับเรา แล้วจะเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำให้ถูกต้องนะ ตบท้าย มะยังทักผมเรื่องหนึ่ง เขาทักว่า สมัยก่อน หนิงเคยไปซื้อศาลมาแล้ว เอามาตั้งไว้โดยไม่มีการทำพิธีใช่ไหม มาถึงตรงนี้ ผมแปลกใจมาก เพราะมันเป็นเรื่องจริงครับ แต่ว่าช่างมัน เรามาดูเรื่องที่ท่านเจ้าที่ที่ตึกนี้ดีกว่า เวลาผ่านไปไม่นานนัก ผมได้รับพิจารณาให้กู้เงินเพื่อซื้ออาคารพาณิชย์หลังนั้นได้ มะจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้น หนิงไม่ต้องตั้งศาลที่บ้านพัทยาแล้ว ให้ขายแล้วไปตั้งที่ใหม่ดีกว่า ผมเอางั้น แต่นี่มันเรื่องย่อนี่ครับ อันที่จริงกว่าจะถึงตรงนี้ เราทุกคนก็ประหลาดใจอยู่มาก เพราะผมก็ขอพรให้ทุกคนเห็นและได้ยินว่า บุญใดก็ดีที่ลูกได้ทำสำเร็จแล้ว จากการสร้างโบสถ์วิหาร ความกตัญญูต่อบุพการี และอื่นๆ วันนี้ลูกขอใช้บุญนั้นวันนี้ เพื่อให้ลูกได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ตึกใหม่ด้วยเถิด สาธุ ชีวิตครอบครัวของเราจะได้ดีขึ้น คือว่าในตอนนี้เสมือนรวมเล่มเลย พอเล่ามาตั้งแต่มะ แล้วต่อด้วยการสะสมบุญจากคำสอนของแม่ชีใหญ่ และการเบิกบุญมาใช้ การอธิษฐานให้เป็น เอาละพอถึงวันย้ายเข้า ซึ่งตรงกับเดือนเมษาปี 2554 ผมก็บอกกับนนท์เลยว่า สิ่งแรกที่ผมเตรียมไว้ก่อนอื่น คือการตั้งโต๊ะหมู่บูชา โดยที่ผมไม่สนใจจะเอาอะไรเข้าบ้านก่อนเลย พระกับแม่ต้องเข้าก่อน ว่าแล้วไปตั้งโต๊ะเสร็จ ปัดกวาดเช็ดถู ผมก็ขอเวลาส่วนตัวบอกนนท์ หนิงสวดมนต์แป๊บนะ อย่าเพิ่งเรียกหนิงนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ปล่อยให้หนิงสวดมนต์เสร็จแล้วค่อยว่ากัน ผมเหมือนรู้สึกอะไรบางอย่างในวันนั้น ผมสมาทานศีลห้าไปได้แค่พักเดียว ผมก็สังเกตว่ามีอะไรผิดปกติ แต่ก็ยังสวดต่อไป กระทั่งเมื่อสวดเสร็จ นนท์จึงเดินมาถาม สวดเสร็จแล้วหรือ เสร็จแล้ว อะไรหรือ เหมือนมีอะไรจะพูด นนท์ตอบว่า เมื่อกี้น่ะ ตอนที่หนิงสวดมนต์อยู่ นนท์กำลังอยู่ในห้องน้ำ กำลังส่องกระจกอยู่ แล้วอยู่ๆ ก็มีใครไม่รู้ เดินขึ้นบันไดไปบนชั้นดาดฟ้า ซึ่งปิดประตูอยู่ นนท์หันกลับมามองก็ยังเห็นขาของชายคนนั้น ดูเหมือนเขาจะเดินมาจากชั้นล่างแล้วขึ้นไปชั้นบนสุด อ๋อ ว่าแล้วล่ะนนท์ หนิงคาดไม่ผิด เป็นท่านเจ้าที่เดิม ซึ่งเรายังไม่ได้ตั้งศาล หนิงรู้สึกได้ว่าท่านจะมา เพราะตรงนี้เดิมทีไม่มีใครสวดมนต์แล้วแผ่เมตตาเต็มๆแบบนี้ หนิงสวดไปท่านก็คงแปลกใจ และขึ้นมาดูหนิงสวดถึงชั้น3 แต่นี่เป็นเรื่องดี เราจะได้รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มีเจ้าของอยู่ พอตกกลางคืน หนิงจึงถามมะ ย้ำอีกครั้งว่าเขาเห็นหรือเปล่า มะบอกว่า นั่นแหละคือเจ้าที่ ที่มีอายุอยู่ที่นี่นานมากแล้ว ท่านขึ้นมาดูหนิงสวดมนต์แหละ ไม่ต้องกลัว ครั้นในภายหลัง ผมได้ทำพิธีเชิญท่านขึ้นสู่ศาลแล้ว ก็พบว่ามะหายไป ผมเอะใจจึงออกไปนอกบ้าน แล้วถามว่ามะหายไปไหน มะบอกว่าเขาเข้าบ้านไม่ได้แล้ว หนิงต้องขออนุญาตท่านเจ้าที่ก่อน วิธีการคือให้หนิงเอาดอกไม้ธูปเทียนไปวางบนโต๊ะหน้าบ้าน แล้วยืนหันหน้าเข้าตัวบ้าน แล้วพูดขอกับท่านเจ้าที่ว่า ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ข้าพเจ้าขออนุญาตท่านเจ้าที่ ให้ยินยอมให้สัมภเวสีชื่อมะ สามารถเข้ามาในบ้านได้ตลอดเวลาและทุกวัน นี่แหละครับ เขาจึงเข้ามาได้ ต่อมาเรายังคงสัมผัสกับท่านเจ้าที่ได้อีกหลายครั้ง แต่ในครั้งหลังๆ มีแปลกกว่าเดิมครับ แล้วผมจะเล่าต่อไปในตอนที่ว่าด้วยเรื่องของเทพ เทวดา นางไม้ เจ้าป่าเจ้าเขา 13 พฤษภาคม 2555 เพิ่มเติมข้อมูลครับ เมื่อคืนที่ผมค้างไว้ว่าเหมือนมีอะไรมารออยู่ข้างบน ผมรู้สึกว่ามีกลุ่มของจิตที่มองไม่เห็นมารอส่วนบุญจากผม ทำไมต้องรอ ก็อยากบอกว่าในวันโกนวันพระเป็นวันพิเศษ มันเป็นวันปล่อยผีกลับมาจากนรก เหมือนปล่อยคนคุกให้ออกมาพบญาติ ในนรกเช่นกัน ไม่ต่างอะไรจากคุกครับ เวลาที่เขาปล่อยวิญญาณเหล่านี้ขึ้นมา พวกเขาจะกลับมาหาญาติ เพื่อหวังจะได้ส่วนบุญจากญาติที่ต้องบอกว่าตามโบราณนั้น เขาหยุดทำงานกันในวันโกนวันพระนะครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ตามหลักสากล แต่สังคมเปลี่ยน วันที่เลยเปลี่ยน แต่นรกและกฎแห่งกรรมไม่เปลี่ยน ผมขอถือโอกาสสำคัญนี้ฝากเตือนท่านผู้อ่านทุกท่าน นี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะพวกเขากลับขึ้นมาแล้ว เราเป็นลูกหลานเหลน แล้วไม่ทำบุญให้เขา เขาจะมาเกาะแข้งเกาะขาเรา ทำให้เราปวดเมื่อยตามเนื้อตัว จะเห็นว่าในวันโกนวันพระจะมีคนจำนวนไม่น้อย ที่จะบ่นปวดนู่นปวดนี่ ทำไมต้องเป็น2วันนี้ ก็เพราะเหตุผลที่ผมให้ไปแหละครับ เราต้องรีบเปลี่ยนตัวเอง หันมาทำบุญทำทาน ถือศีลนั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้กับพวกเจ้ากรรมนายเวรในวันนี้จะดีมาก ผมก็เตือนได้ตามความรู้และประสบการณ์จริงนะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้ผมมีเคสอยู่เยอะที่เจอมา ประกอบกับอาจารย์แม่ชีใหญ่ ท่านใช้จิตทิพย์ เห็นสิ่งใดแล้วมาเล่าให้พวกเราเป็นธรรมทาน จึงขอให้ทุกท่านคิดเสียใหม่ครับ กฎแห่งกรรมไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะครับ เราไม่รู้กฎทุกอย่างของกรรมหรอกครับ ไอ้ที่เรารู้เราเดาเอาทั้งนั้นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความจริงแล้ว กระบวนการทำงานของกรรมและกฎต่างๆ มันต่างจากที่เราคิดไว้มาก บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากรรมที่พ่อแม่กระทำไว้ ลูกอาจต้องเป็นผู้รับแทน ถ้าใครติดตามอาจารย์แม่ชีใหญ่จะทราบเรื่องนี้ดีครับ กรรมไม่ได้สนองคนทำทางตรงเสมอนะครับ บางทีเขาเล่นกับคนที่เรารัก เพราะอะไร เพราะกรรมที่เราสร้างไว้มันหนักมาก เขาเลยให้เราทุกข์ ที่เห็นคนที่เรารักทรมาน จบตอนที่6